สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการใช้หางช้อนตัก เมล็ดนะคะ ตักเมล็ดที่เราอบแล้วนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเราจะ ตักกันอย่างไรนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือ เมล็ดพันธุ์นะคะ ที่เราอบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ถ้วยเอาไว้ แล้วก็ใช้หางช้อน ตักนะคะ นี่ค่ะ ตักแล้วก็ เอาวางในหลุมนะคะ ในถุงนะคะ วางลงในถุงที่เราเตรียมดินไว้แล้วนะคะ เราจะใส่ทุกถุง ถุงละ3เม็ดถึง5เม็ดนะคะ ถ้ามีเมล็ดเยอะก็ใส่5เม็ดไปเลย เพื่อความชัวร์นะคะ ถ้ามีเมล็ดน้อยก็3ถุง ถ้าใส่เม็ดเดียวมันก็เสี่ยงในการงอกนะคะ เราต้องทำให้ อย่างน้อยก็3เมล็ดลงไปเลยนะคะ ในถุงหยอดอย่างนี้เลยนะคะ หรือเราง่ายสะดวกเราก็ใส่อุ้งมือแบบนี้นะคะ ใส่อุ้งมือแล้วก็เอาหางช้อนตักหยอดลงไป นะคะ เอาไว้ให้ตรงกลางที่สุดนะคะ เมื่อต้นมันเกิดขึ้นมามันจะได้สวย แล้วก็ตรงนะคะ ไอ้ รากของเขาก็จะ งอกดีมากเลยนะคะ เมื่อเวลาเราทำเสร็จแล้ว ใส่เมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลบด้วยดิน ดินที่เราเตรียมไว้ดินล้วนนะคะ ให้เต็มนะคะ ปิดให้เต็มถุง เพื่อว่า รากของเขาจะไม่แห้งนะคะ ถ้าทำใส่น้อยก็จะเห็นเวลาเรารดน้ำมันก็จะเห็นเมล็ด แล้วก็เห็นรากของเขา เราจะต้องใส่ให้เต็มถุงนะคะ ทำแบบนี้ทุกถุงเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกถุงเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง นี่หยอดเสร็จนะคะ อันนี้หยอดเสร็จแล้วนะคะ หยอดเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ กลบดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้เพิ่งหยอด ส่วนนี้เพิ่งหยอด
แถวนี้เลย
แต่เรายังไม่ได้กลบดิน เราหยอดใส่ให้หมดทุกถุงแล้วเราก็จะกลบดินไปพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อกลบดินเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยคือ ล็อกนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะกลบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตักช้อนใส่ให้เต็มเต็มเลย ให้เต็มเต็มช้อนเลย เพื่อว่าไม่ได้ตักเยอะ ให้เต็มถุงเวลารดน้ำมันก็จะกบรากของเขาแล้วก็รดน้ำก็จะไม่กระเด็นออกมานะคะ เม็ดของเขานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวย อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเม็ดไม่พอ <laughs> ถ้าเม็ดเยอะก็ใส่เยอะๆ <laughs> แต่เยอะก็ไม่ดีล่ะค่ะ ต้นเขาแน่น ต้นเยอะเกินไป เวลาเราไปปลูกแล้วก็ถอนทิ้งเสียดาย อย่างน้อย3เม็ดไม่เกิน5นะคะ